พาเข้าป่าหาเห็ดพี่น้อง เห็ดหลาย เห็ดหลายคัก โอ้ย บ่เคยพ้อ อีพ่ออีแม่ บ้านโคกป่าจิก ป๊าด อีหยังอันนี้ พืดพืดอยู่เบิ่งติล่ะ เอ้ย เจ้าว่าเห็ดอีหยัง เห็ดข่าบ้านข่อยก็บ่ยังเด้อนี่เด้อ บ้านนี่เขาเจ้าบ่กินแน่ โอ้ย เห็ดขี้เถ้าเด้นี่ นี่บ้านนาทามบ่มีเด้อนี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ออกอ้อมไปพุ้นแหม โอ้ เอาเก็บ เก็บ เก็บ พี่น้อง เขาเอิ้นว่าเห็ดข่า ทั้งพี้ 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 มาเบิ่งทั้งพี้ เห็ดข่านี่ นี่ นี่ เขาบ่กิน
กล้วยมา
น่ะ โอ้ย เห็ดไสล่ะ
ย่างอ้อมโพน
นี่ พี้ พี้ นี่พุ้น
ไป ย่างอ้อมโพนไป ย่างไปทางนั้น
พี้ ป๊าด มันสดอยู่ในใบตองพี้เบิ่ง พี้ อุ้ย ดอกงามๆ นี่ล่ะพุ้น อุ้ย นี่ดอกงามๆ เอามากระต่าข่อยนะ เอามา ป๊าด พี้ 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 โอ้ย แม่พุ้น พุ้น โอ้ย ตายแล้ว
พุ้น
พี้
เห็ดถ่าน
เห็ดนาแลเด้นี่ บ่แม่นเห็ดถ่านเด้
เห็ดถ่าน
ฮะ
เห็ดถ่าน ไปเอาเห็ดถ่าน
เห็ด โอ้ บ้าน บ่กินเห็ดอันถ่านพี่น้อง โอ้ แม่นเบิดอยู่ใน พี้ แม่นเบิดมื้อนี้ พุ้นน่ะ ดอกเห็ด เอาเก็บพุ้นน่ะ มื้อนี้ โอ้โห เห็ด นี่ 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 หมู่นี่ เขี่ยออก เอามีดเขี่ยออก ออกเป็นหมู่เป็นหมู่ เป็นตาสะออน
เฒ่า ดอกเฒ่าบ่เอาดอก
เลือกเอา มันหลายคัก แม่กระต่าของผมบาดนี้สิเต็มแล้ว โอ้ย มันต้องเอาตาผ้าใหญ่มา ทางเข้าป่าไปหาเห็ด บรรยากาศ ป่าเห็ด ป่าเห็ด ป่าเห็ดพี่น้อง เห็ด เห็ด ได้จักคุจักกระถัง ไปเก็บเห็ดจักชั่วโมงนี่ออกจากป่านี่
นี่ออกมาอัน 7 โมง 10 นาที
เข้าไปคราวเดียวเนาะ